ค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาพบพ้อกันคือเก่าเด้อค่ะ กับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ มื้อนี้ก็สิพามากินปลาหมึกอบนะคะ อบเอาค่ะ บ่ได้ทอดนะคะ เพราะว่าทอดแล้วมันอมน้ำมันนะคะ แล้วก็ยำปลากระป๋อง มื้อนี้คืออยากกินปลากระป๋องนะคะ ทุกคน โอ้ย สมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนี่ย คันพ่อแม่เอาให้กินนี่เนาะ เป็นที่แบบเบื่อเบื่อ บ่อยากกิน อยากกินก้อยกินซี้นไปจั่งซั้นหั้นนะ บัดทุกมื้อนี่เฒ่ามาแล้วอยากกินเด้ มันแซ่บเด้อ นี่เอามายำนี่ ใส่หอมแดง ใส่พริกสดอีกเนาะค่ะเนาะ แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ แซ่บๆ แบบตาสวดคือเก่าหั่นแหละค่ะ <laughs> หอมแดง ขออนุญาตใส่มือคือเก่าจ้ะค่ะ ใส่มือมันสิแซ่บกว่า หั่นพริกสดใส่ โอ้ย แซ่บเด้อ แซ่บอีกแล้ว แซ่บทุกมื้อ สิบ่อ้วนบัดนี้ สิอ้วนบัดใดเนาะ <laughs> มาโลดเด้อ แขกบ่ได้รับเชิญ อบเอามันก็จะแข็งนิดนึง มันบ่คือเฮาทอด ถ้าเฮาทอดมันสิกรอบๆ เป็นคนมักกินผัก ทานผักเยอะๆ มันอร่อย ตอนน้อยๆ นะ พ่อแม่คันบอกให้กินผักนี่คือปานผีสางโลดเนาะ นั่งไห้ <laughs> พ่อเพิ่นอยากให้เฮามีสุขภาพที่ดีหั้นเนาะ บ่เข้าใจเด้สันตอนน้อยๆ บัดใหญ่มาบัดนี้ ย้านเจ้าของอ้วนเด้สันเนาะ ก็ต้องเน้นกินผักกินหญ้าไปแล้วเนาะ ไข่ก็มี ไข่นี่จะขาดไม่ได้เลย ต้องทานทุกวัน มันเป็นโปรตีนธรรมชาตินะคะทุกคน ไข่หน่วยหนึ่งมันสิมีโปรตีนอยู่ประมาณ 4-5 กรัมไง พยายามกินให้ได้ เพราะเฮาอายุเริ่มเฒ่าแล้ว มันจะไปสร้างกล้ามเนื้อให้เฮาไง สิบ่ได้เฒ่า ผิวพรรณสิได้เต่งตึง เฮาบ่มีเงินซื้อแบบโปรตีนแบบผงเด้สันเนาะ <laughs> เฮาก็ต้องหากินจากไข่ธรรมชาตินี่ไงคะ แซ่บเด้อ กินกับเมนูแล้วก็เข้า <laughs> แต่มันหักแพงๆ แพงก็อยาก <coughs> ใส่หอมแดงนี่ หอมแดงมีประโยชน์ต่อร่างกายนี่ กินเข้าไปโลดเนี่ย ถ้าทอดสิดีกว่า มันสิกรอบ อบมันแบบ จักหยาบ <laughs> พออบ 40 วิ พออบเลยนาทีหนึ่งไป มันกรอบ มันไหม้โพด ข้าวเหนียวเลย แซ่บเด้อ ยำสองกระป๋อง อร่อย บีบมะนาวใส่ แมนอาวโลด ปลาหมึก ซื้อมาครึ่งกิโล เดี๋ยว ลืม จะได้เห็น แมงวัน มันได้กินปลาหมึก มาโลดเด้ คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ เนาะ ฝูงบินตำว่าใจ หลายอันเนี้ย โพดโพ พอนั่งกินอยู่โรงรถ มันบ่มีหม่องถ่าย <coughs> บ้านมันคับแคบค่ะ มากินหางมัน หางปลาหมึกมันแซ่บ กินพริกเข้าไปใบแล้วตาแจ้งเลย จับขั่วได้คือตั๊กแตน สิจับขั่วกินเลยเด้เนี่ย <laughs> จับสั่งให้ จับขั่วได้คือตั๊กแตนบ่เฮือ โอ้ย กินแบบบ่มีความสุข วีไปวีมาเลย ท่านผู้ชมเลยสิเซ็ง แซ่บ แซ่บปลากระป๋อง เอาไปเฮ็ดเป็นน้ำขนมจีนก็ได้เด้เนี่ย ปลากระป๋องเนี่ย มึง สั่งแมงวัน คำใหญ่ๆ ตาสวดๆ เอาจังซั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ กะสิขออำพาลาจากคือเก่าหั่นแหละค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ I love you and miss you ไปละ บ๊ายบาย